เช้าวันนี้วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับ เดี๋ยวนี้ข่าวกันลือสะพัดหนาหูว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ ที่จริงมันก็บริสุทธิ์ดีอยู่หรอกเนาะเพียงแต่ว่ามัน มีบาร์โค้ด หรือว่า คิว อาร์ โค้ดเหล่านี้เนี่ยมันสามารถที่จะเชื่อมโยงเชื่อมต่อไปยัง ผู้ที่ลงคะแนน มันจะทำให้ล่วงรู้ถึงว่า กาให้ใครเบอร์เนี่ย คนนี้ลงคะแนนให้ใคร แล้วมันก็จะทำให้รู้อย่างนี้มันก็มันเกี่ยวกับการซื้อเสียง ถ้าเกิดเรื่องนี้มันมันไม่เป็น ไม่เป็นความลับ มันก็เป็นอันตราย แก่ผู้ลงคะแนน แล้วก็ถ้าไม่เปิดเผยไม่มีใครจับได้เลยไม่มี ใครคิด เกี่ยวกับเรื่องบาร์โค้ด คิว อาร์ โค้ด ปล่อยไปอีกเลือกตั้งคราวหน้าก็โอ้โห วุ่นวาย มาเฟียฆ่ากันที่หมายฆ่าหัวคะแนนแจก คือก็เตรียมที่จะซื้อเต็มที่ เตรียมที่จะซื้อเสียงเต็มที่ในคราวต่อไป นับเอาคะแนนเลย คงจะเอาคลิปตั้งแต่ผมพูดหลายครั้งตั้งแต่เล่น TikTok ไปแกะเอาคะแนนไปซื้อเอานะ เอาตรงนี้สามสิบคะแนนเอาตรงโน้นห้าสิบตรงนี้ก็เอาเงินไปนับซื้อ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  ไม่มีผลงานไม่มีความดีไม่มีอะไรความสามารถอะไรแต่มีแต่เงินก็จะเป็นผู้แทนได้อย่างนั้น ผมเคยเล่าคนเขารู้ คนผู้เขาดูเขาเขารู้ หรือว่าเจ้าหน้าที่เขารู้ ใครออกคลิปออกอะไรต่างๆไปเนี่ยเขาดูหมดนะครับ ถ้ามามือใหม่เท่านั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาไม่ดู เสลอเฟ้อฟ้าไปพูดเรื่องสำคัญก็โดน คนที่ออกเรื่อยๆเล่นเรื่อยๆเนี่ยเขาดู อย่างของผมนี่กว่าคลิปจะผ่าน บางครั้งเป็นวันแค่คลิปแค่ ไม่นาน สิบห้าวินาที ก็ยังนานเลยคิดดู ก็ตรวจละเอียดนะบางครั้ง ผ่านปุ๊บก็ส่งไฟล์หมุนอย่างเนี้ย ไลฟ์สดเหมือนกัน โอ้ย บางคนสุ่มสี่สุ่มห้าเครื่องก็ดีคลื่นก็แรง กดแล้วพูดมั่วๆไปนะมันกระจายไปเลยนะครับ อย่างของผมนี่ไม่ได้สุ่มสี่สุ่มห้าแล้วของแท้เจนจัดในชีวิตมาแล้ว เท่ากับหวยออกนั่นแหละหกสามพูดแล้วพูดอีกผมก็อายุหกสิบสามแล้ว ผ่านเป็นระบบราชการมารู้เรื่องเป็นทหารด้วย อยู่หน่วยรบ
นั่งตากแดด
มันหนาว
หนาวดิ
อืม ผ่านมา รบมาฝึกมา อยู่ในรบตลอด การรักษาความปลอดภัย เรื่องการข่าวการต่อต้านการข่าวเรื่องอะไรก็ศึกษามาหมด อาศัยประสบการณ์ความเจนจัดถึงกล้าพูด คนไม่ใช่ไม่ไม่ ตูตูตีตี ดัวดัวเดียเดีย ไม่จะมาพูดออกพูดเล่นนะมันทำไม่ได้นะ มีข้อมูลความจริงเนี่ย จะไปกลัวอะไรนะ แล้วเราหกสิบสามนะ ตื่นขึ้นมาไม่รู้จะรอดไม่รอดนะอายุคนแก่นะ รู้อะไรก็เล่าให้ฟังบอกไปเลยดีกว่า จะเก็บไว้ทำไมจะไปใช้ที่ไหน เอาละแค่นี้แหละ ก็จะมาถึง ก็จะอันนี้นะกันนานดูคลิปเอาก็แล้วกันไม่รู้จะผ่านไหมคลิป สวัสดีเลย